ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับการลงทะเบียนนะครับรับวัคซีน booster เข็ม 3 นะครับ Moderna นะครับ สำหรับวิธีการลงทะเบียนนะครับก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับแบบละเอียดให้เลยนะครับก็สืบเนื่องมาจากนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เชิญชวนลงทะเบียนรับวัคซีนนะครับ Moderna เข็ม 3 นะครับผ่านนนท์พร้อมนะครับรายละเอียดก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับการลงทะเบียนนะครับว่าลงยังไงนะครับให้ผ่านนะครับซึ่งตอนนี้ครับหลังจากที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับก็ยังมีนะครับ เหลือสิทธิ์อีกตั้ง 5,000 กว่านะครับณวันนี้นะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวลิงก์การลงทะเบียนนะครับผมจะ เอาใส่ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับแต่ต้องเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมก็จะทำขึ้นนะครับสำหรับคนที่ติดปัญหาในการลงทะเบียนนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวเข้าลิงก์ที่ผมเอาไว้ในคลิปให้แล้วกันนะครับหลังจากนั้นก็เลือกจังหวัดนะครับเขาก็จะให้เลือกจังหวัดนนทบุรีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เลือกอำเภอนะครับว่าอำเภอที่อาศัยอยู่นะครับอยู่ในอำเภออะไรนะครับแล้วก็เลือกตำบลนะครับจากนั้นก็ใส่หมู่นะครับในสมมุติครับผมใส่ไปเฉยๆนะครับ ก็จากนั้นก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเองนะครับก็13หลักนะครับใส่ให้ครบนะครับ อันนี้ผมใส่จำลองเฉยๆนะครับแล้วก็ใส่เพศนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกนะครับก็กรอกให้ถูกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ใส่เพศนะครับ คำนำหน้านะครับชื่อนะครับก็กรอกชื่อกับสกุลลงไปนะครับทุกช่องที่เป็นดอกจันสีแดงนะครับแนะนำให้กรอกเข้าไปหมดเลยนะครับอันนี้ผมก็ ให้ทดลองใส่ชื่อใส่นามสกุลลงไปนะครับแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้สมมุติเฉยๆนะครับข้อมูลที่กรอกเข้ามานะครับทุกคนก็ต้องกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ให้ใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่อีเมลกับ LINE นะครับไม่จำเป็นก็ไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครมีนะครับก็แนะนำให้ใส่เข้าไปนะครับทีนี้เขาก็จะถามว่าเข็มที่1นะครับเราทำการฉีดนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับฉีดอะไรนะครับให้เลือกให้ถูกด้วยนะครับใครฉีดอะไรนะครับก็ให้เลือกให้ถูกนะครับ สมมตินะครับก็กรอกสถานที่ไปนะครับ อันนี้สมมุตินะครับที่ผมกรอกเข้าไปเฉยๆนะครับแต่ทุกคนต้องกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ ระบบเขาก็จะทำการตรวจสอบให้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สมมติผมฉีดทั้งสอง ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ เลือกนะครับว่าต้องการนะครับไปรับวัคซีนที่ไหนนะครับก็จะมี2แห่งให้เลือกนะครับก็ตรวจสอบวันด้วยนะครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่และจำนวนคงเหลือนะครับ คลิกถูกเข้าไป แล้วก็กดยอมรับนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสิทธิ์ระบบเขาจะทำการตรวจสอบนะครับพอตรวจสอบเสร็จก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นก็ เข้าระบบนะครับไปยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ลำดับนะครับในการไป ฉีดนะครับวัคซีนนะครับที่นนทบุรีนะครับตามที่ ได้ลงทะเบียนนะครับว่าไปวันที่เท่าไหร่นะครับก็ สามารถลงทะเบียนได้ตามนี้นะครับอันนี้ก็จะทำขึ้นนะครับไม่ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาด้วยนะครับ ผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับก็ นะครับเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะครับได้รับวัคซีนและก็ห่างไกลโรคโควิดครับสวัสดีครับ